สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับวันนี้หมอเก่งจะพาสอนวิธีการปอกส้มโอครับตามหมอเก่งมาเลยนะครับอุปกรณ์ง่ายๆก็มีแค่มีดแค่นี้นะครับกับส้มโอนะครับตามมาเลยครับนี่ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็ปาดนี่เลยครับหัวนะครับพยายามอย่าให้มันโดนเนื้อส้มโอนะครับ นี่ครับ เอาโหนี่ครับปาดเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็เอาก้นครับนี่ฮะ พยายามอย่าให้โดนเนื้อส้มโอนะครับ นี่เกือบไปแล้วนะครับจากนั้นนะครับขั้นตอนสำคัญนี้ครับเราก็กรีดนะครับ เป็นร่องเลยนะครับ อย่าให้โดนเนื้อส้มโอครับกรีดเป็นร่องเลย ส้มโอที่จะกินอร่อยนี่ก็ให้มันลืมต้นก่อนนะครับอย่างน้อยก็ 5-7 วันครับจะได้รสชาติที่อร่อยมากเลยนะครับส้มโอครับ นี่ครับกรีดเป็นร่องเลยครับ นี่พยายามอย่าโดนเนื้อส้มโอครับ โอ้โหเสียงครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ ให้มันครบรอบเลยครับ ครบรอบหรือยังครับ แน่ถ้าครบรอบแล้วก็นี่ครับ ง่ายๆครับง่ายๆเลยครับนี่ครับปอกได้แล้วครับนี่ครับเหมือนปอก มะพร้าวเลยครับ อันนี้ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะครับ ไม่ถึงนาทีครับเราก็จะเสร็จแล้วครับปอกส้มโอง่ายๆครับนี่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ปอกด้วยมือ นี่ อันนี้หมอเก่งจะปอกแล้วก็กินเองเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรสชาติลูกนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับสวยงามไหมครับ โอ้โหเสียง โอ้โหนี่ครับเนื้อส้มโอครับ ปอกเองกินเองนะครับขอ วางไว้ ตรงนี้นี่ครับเนื้อส้มโอครับ นี่ รสชาติดูสิครับ ขาวแตงกวาหวานกรอบอร่อยนะครับนี่ครับอุ้ย จุ๊บนี่ ว้าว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  ว้าว สุดยอดเป็นไงครับวิธีปอกส้มโอง่ายๆปอกเองกินเองครับ เอาไหมครับถ้าใครอยากกินก็ มาไปซื้อได้เลยนะครับที่ คลินิกหมอราชันนะครับส้มโอนะครับลูกละ100 บาทครับขาวแตงกวาหวานกรอบอร่อยครับ